มามาจ้านี่โอ้ยต่อต่อต่อ นี่นี่หนึ่งก็เอา อึบอ่านะจ๊ะ อึบ อึบมาหลายอึบ อันนี้น่าจะเท่าแล้วแต่ก็ การก็ได้อยู่นะคะ นางแข็งแรงอยู่ อืม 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 นี่จ้ายังได้อยู่นะ นี่จ้ะ ไป ไปต่อจ้ะ โอ้ยมาอยู่โดดเดี่ยวทำไมลูก อืม ทำไมลูกคนอื่นเขาถูกเก็บไปหมดแล้วแน่เลย อืม มานะ ไหว นะปลาจ้ะอู้งามอยู่เด้ ลอย ลอยลงเรือ นี่จ้ะ พอได้พอได้ อืม เดินไปเดินมานะคะ เจอทอง สวยค่ะสวยดอกนี้ก็สวย ไปจ้ะ อุ้ยกลีบสวยมากแข็งแรง นะคะไปต่อค่ะ นี่จ้ะ นี่อีกนี่อีกอู้ขาขาขาเพื่อนๆขา ขาใหญ่มาก กบกบ ดูขาซะก่อนว้ายดูขา อวบขนาดสวยด้วย ไปจ้ะ เล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเล็กๆน้อยๆโอ้ยดูขาก่อนนี่เพื่อนๆดู สามสามพี่น้อง สามพี่น้อง นะเก็บค่ะเก็บเชื้อ แล้วก็เอาสามสหาย ไปทำกินจ้า นี่นี่นี่จ้าเพื่อนๆนี่ นี่ นี่จ้าโอ้ เนาะ ขนาด จ้าเซียนเก็บเห็ดนะจ้าเซียนเก็บเห็ด เขาไม่ค่อยดี นี่ อืม นี่จ้ะ นี่เลย งามงามงาม นี่จ้ะคุยคุยคุยงวด <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆจ้า วาย เป็นยังไงจ๊ะ งามบอไปจ้ะ เจออีกแล้วจ้า มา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  นี่นี่อู้มีเห็ดปวกด้วยเพื่อนๆดู ได้แกงอยู่เด้นี่ งามงามอู้อู้ยิ่งงาม อู้ลูกเด็กเล็กแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ อืม ไปจ้ะ